สิบ คำพูดที่ควรพูดกับตัวเองทุกเช้าให้มีความสุข ในโลกที่หมุนเร็วและเต็มไปด้วยความกดดันจากงานครอบครัวการเงิน หรือชีวิตส่วนตัว คำพูดที่คุณบอกกับตัวเองทุกเช้าสามารถสร้างจุดเริ่มต้นที่ดีให้กับวันนั้นได้อย่างน่าประหลาดใจ เพราะคำพูดเหล่านี้จะทำหน้าที่เป็นเหมือนโปรแกรมเล็กๆ ให้สมองเปิดรับพลังบวก เสริมให้เรามีความมั่นใจและมองโลกในแง่ดีตลอดทั้งวัน มาดูกันว่ามีสิบคำพูดใดบ้างที่ควรพูดกับตัวเองทุกเช้าเพื่อเติมสุขเติมพลังกันเถอะ หนึ่ง ขอบคุณที่ฉันยังมีลมหายใจในเช้าวันนี้ ทำไมต้องพูด นี่คือการเริ่มต้นวันด้วย การขอบคุณที่เราได้ตื่นมามีชีวิตมีโอกาสทำสิ่งต่างๆอีกวัน เป็นการเห็นคุณค่าของวันนี้อย่างแท้จริง เมื่อคุณตระหนักว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ คุณจะรู้สึกขอบคุณและเห็นว่าชีวิตเป็นโอกาส ตัวอย่างวิธีพูด ตื่นมาลืมตายิ้มเล็กๆแล้วบอกว่าขอบคุณที่ฉันตื่นมาในวันนี้ฉันจะทำให้มันเป็นวันที่ดี พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนก็ได้หรือแค่พูดในใจก็ถือว่าเป็นการสร้างความตระหนักรู้ สอง วันนี้ฉันจะทำให้ดีที่สุด ทำไมต้องพูด การตั้งจุดมุ่งหมายว่าวันนี้จะทำทุกอย่างด้วยศักยภาพเต็มที่ ช่วยให้สมองจดจ่อว่าเราควรทำอะไรอย่างไรให้ได้ผลดี ไม่ได้หมายความว่าต้อง perfect แต่คือความมุ่งมั่นว่าฉันจะเต็มที่กับงานหรือภารกิจทั้งหลาย ตัวอย่างวิธีพูด ฉันสัญญากับตัวเองว่าจะพยายามให้สุดความสามารถในหน้าที่และเป้าหมายของฉัน อย่ากดดันจนเกินไปให้คิดว่านี่คือฉันจะทำเต็มที่ ไม่ใช่ ฉันจะต้องสมบูรณ์แบบ สาม ฉันมีคุณค่าในแบบของตัวเอง ทำไมต้องพูด หลายคนรู้สึกไม่มั่นใจ หรือเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จนขาดความสุขในชีวิตประจำวัน เมื่อพูดว่า ฉันมีคุณค่า จะเป็นการปลุก self-esteem ภายในใจ ตัวอย่างวิธีพูด ฉันไม่จำเป็นต้องเหมือนใครฉันมีจุดดีที่เป็นฉันเองและฉันภูมิใจกับมัน ช่วยเตือนว่าคุณไม่ต้องเป็นเหมือนใครเพื่อให้ประสบความสำเร็จหรือมีความสุข สี่ ถ้าฉันพลาดฉันจะเรียนรู้และก้าวต่อไป ทำไมต้องพูด ความกลัวความล้มเหลวเป็นเรื่องที่กัดกินใจหลายคนพอผิดพลาดนิดหนึ่ง ก็ทุกแทบยอมแพ้ ถ้าเราตั้งแต่เช้าว่าผิดพลาดได้แต่ฉันจะเก็บเป็นบทเรียน จะช่วยปลดล็อกความกดดัน ตัวอย่างวิธีพูด ฉันยอมรับว่าความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แสดงให้ตัวเองเห็นว่าความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดปรับปรุง ห้า ฉันพร้อมเปิดรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในวันนี้ ทำไมต้องพูด เป็นการส่งสัญญาณให้จิตใต้สำนึกว่าวันนี้จะมีโอกาสดี ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่ๆ หรือเหตุการณ์น่าตื่นเต้น ถ้าเราคิดว่าต้องมีสิ่งดีๆเข้ามาเราจะใส่ใจกับเหตุการณ์รอบข้าง และไขว่คว้าโอกาสได้มากกว่า ตัวอย่างวิธีพูด วันนี้จะต้องมีบางสิ่งที่ทำให้ฉันยิ้มแน่นอน หรือฉันเปิดกว้างสำหรับความสุขและความโชคดีที่เข้ามา คล้ายการเขียนโปรแกรมให้สมองมองโลกแง่บวก หก วันนี้ฉันจะใส่ใจสุขภาพทั้งกายและใจ ทำไมต้องพูด คนจำนวนมากมักละเลยสุขภาพตนเองทั้งกายเช่นนอนไม่พอกินอาหารจังฟู้ด หรือด้านใจเช่นเครียดอยู่ทุกวัน การย้ำกับตัวเองตั้งแต่เช้าจะช่วยให้คุณจดจำว่า อย่าลืมดื่มน้ำออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆพักใจบ้าง ตัวอย่างวิธีพูด ฉันจะดื่มน้ำอย่างน้อยสองลิตร จะเดินรอบออฟฟิศทุกชั่วโมง และจะพักสมองเมื่อเหนื่อย เป็นการตั้งเป้าหมายสุขภาพเล็กๆที่ทำได้ เจ็ด ฉันจะมองหาข้อดีในทุกสถานการณ์ ทำไมต้องพูด บางครั้งปัญหาหรือเหตุการณ์ลบๆเกิดขึ้น เราจมกับด้านลบจนเครียด การย้ำว่าจะมองหาข้อดีหรือมุมสว่างช่วยให้เราพลิกวิกฤต เป็นโอกาสหรือเห็นด้านบวกของสถานการณ์ได้ ตัวอย่างวิธีพูด ถึงเจอปัญหาฉันจะพยายามถามตัวเองว่ามีประโยชน์อะไรที่เก็บเกี่ยวได้ เมื่อเกิดเรื่องน่าหงุดหงิดลองฝึกถามว่า แล้วข้อดีล่ะ เรายังได้เรียนรู้อะไรไหม แปด ฉันจะพูดดีและทำให้คนรอบข้างยิ้ม ทำไมต้องพูด ในที่ทำงานหรือครอบครัวถ้าเรามีความสุขแต่กลับพูดจาเชิงลบก็จะบั่นทอนคนอื่น การตั้งใจว่าจะพูดดี หรือทำให้คนรอบข้างยิ้ม เป็นการสร้างพลังบวกที่กระจายได้ ตัวอย่างวิธีพูด วันนี้จะให้คำชมเพื่อนร่วมงานสักคน หรือฉันจะพูดขอบคุณให้มากกว่าเดิม แค่เล็กน้อยแบบนี้ก็สร้างบรรยากาศบวก และตัวเองก็รู้สึกดีไปด้วย เก้า ฉันจะไม่ดองงานหรือผัดวันประกันพรุ่ง ทำไมต้องพูด หลายคนหมดกำลังใจหรือเครียดเพราะผัดวันประกันพรุ่ง งานค้างสูงหัวจนแก้ไม่ทัน การเตือนตั้งแต่เช้าว่า ห้ามดองงาน ทำให้สมองตื่นตัวรีบจัดการงานสำคัญก่อน ตัวอย่างวิธีพูด วันนี้จะเริ่มต้นงานที่สำคัญตั้งแต่เช้าไม่ปล่อยให้ใกล้เดดไลน์แบบเจ็บปวด ช่วยสร้างสติให้เราโฟกัสงานตามลำดับความสำคัญได้ สิบ ฉันคู่ควรกับความสำเร็จและความสุข ทำไมต้องพูด บางคนมี self doubt รู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรหรือไม่กล้าเอื้อมถึงความสำเร็จ จึงมักถอยก่อนเริ่มทำอย่างเต็มที่ การพูดว่า ฉันคู่ควร เป็นการปลดล็อกความเชื่อว่าคุณสามารถบรรลุเป้าหมายได้และสมควรได้รับความสุข ตัวอย่างวิธีพูด ฉันเชื่อว่าตัวเองเก่งพอและสมควรได้รับโอกาสที่ดีในชีวิตไม่ใช่แค่คนอื่นเท่านั้น พูดให้สมองรับรู้ว่า ใช่ฉันดีพอ เพื่อสร้างความเชื่อมั่น สรุป พูดดีกับตัวเองตั้งแต่เช้าคือการเขียนโปรแกรมความสุข สิบ คำพูดที่ควรพูดกับตัวเองทุกเช้า ให้มีความสุข อาจฟังดูเล็กน้อยแต่มีพลังต่อจิตใจมาก บางครั้งร่างกายจะปรับตัวหรือหาแรงบันดาลใจได้ง่ายขึ้นถ้าเราส่งสัญญาณในเชิงบวกให้สมอง จำไว้ว่าเราคือคนที่รับฟังคำพูดของตัวเองมากที่สุด ถ้าเราพูดลบก็จะมีแต่พลังลบในจิต แต่ถ้าเราพูดบวกจะสร้างภูมิคุ้มกันด้านจิตใจ ไว้พร้อมรับมือวันใหม่ได้อย่างเบิกบาน เคล็ดลับให้ได้ผล พูดคิดทันทีที่ตื่น ช่วงนั้นสมองยังบริสุทธิ์ไม่โดนกระตุ้นจากสิ่งอื่นมาก พกสมุดหรือป้ายแปะ อาจเขียนประโยคเหล่านี้แล้ว แปะข้างเตียงหรือกระจกห้องน้ำ ยิ้มให้ตัวเอง เวลาพูดคำดีๆกับตัวเองควรมีสีหน้าที่เป็นมิตรแม้จะไม่เห็นตัวเองก็ตาม ทำทุกวัน ต่อเนื่องสัก ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ วันจะกลายเป็นนิสัยพอเช้าปุ๊บสมองก็จะรอตั้งโปรแกรมบวกอัตโนมัติ ลองนำไปใช้ดูเชื่อเถอะว่าแค่ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์คุณจะเริ่มรู้สึกมีความสุข ตั้งแต่เช้าความเครียดลดลง และมีใจสู้กับภารกิจประจำวันมากขึ้นอย่างสัมผัสได้